ปัญหาหนึ่งของการนำปลามาทำอาหาร เราจะพบว่ามีเมือกและคาวปลาติดมากับตัวปลา Cooking Tip คราวนี้จะมีเคล็ดลับง่ายๆ มาแก้ไขปัญหานี้กันค่ะ ปลาสดที่เราซื้อมาจากท้องตลาดจะมีเมือกติดอยู่แบบนี้นะคะ ก่อนนำไปล้าง นี่คือน้ำแช่ปูนแดงนะคะ เมื่อทิ้งไว้ประมาณ1คืน ปูนก็จะตกตะกอนลงไป และน้ำด้านบนก็จะเป็นน้ำปูนใสที่เราตักขึ้นมาใช้ในการล้างปลาค่ะ วิธีการก็คือใช้น้ำปูนใสจากปูนแดงหรือปูนขาวที่เราแช่ทิ้งไว้1คืนนำมาล้างโดยการถูตัวปลาให้ทั่ว จากนั้นเมือกก็จะหลุดออกไป ตัวปลาจะตึงขึ้นไม่ลื่น ก็เป็นอันเสร็จค่ะ เมื่อล้างด้วยน้ำปูนใสเสร็จแล้วนะคะ จะเห็นได้ว่าปลาทั้งตัวจะหมดเมือกไปโดยทันทีค่ะ เท่านี้คุณก็สามารถนำปลาไปทำอาหารต่อได้แล้วค่ะ ติดตามชม Cooking Tip อื่นๆ ได้ที่ YouTube ของ sangdad นะคะ